EP 1868 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 9185/2558 พนักงานอัยการจังหวัดสงขลา โจทก์ สิบเอก ยอดเอก โจทก์ร่วม นาย วีรกิจกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสาม ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 32 33 83 91 295 340 340 ตรี 371 พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. 2490 มาตรา 7 8 ทวิ 72 72 ทวิ ริบของกลาง และให้จำเลยทั้งสามร่วมกันคืนเงิน 10,000 บาท ที่ยังไม่ได้คืนแก่ผู้เสียหาย จำเลยทั้งสามให้การปฏิเสธ แต่ก่อนสืบพยาน จำเลยที่ 1 และที่ 3 ขอถอนคำให้การเดิม และให้การใหม่เป็น รับสารภาพ ในข้อหา ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น ส่วน ข้อหาอื่นนอกจากนี้ ให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา สิบเอก ยอดเอกผู้เสียหาย ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ศาลชั้นต้นอนุญาตเฉพาะ ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์ ส่วนข้อหามีและพาอาวุธปืน โจทก์ร่วมไม่เป็นผู้เสียหาย จึงไม่อนุญาต และโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสาม ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 150,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับแต่วันเกิดเหตุจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ร่วม จำเลยทั้งสามให้การในคดีส่วนแพ่ง ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยทั้งสามมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 ประกอบมาตรา 83 และ จำเลยที่ 2 ยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 การกระทำของจำเลยที่ 2 เป็นความผิดหลายกรรม ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 91 ลงโทษจำเลยทั้งสามฐานร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่น จำคุกคนละ 6 เดือน ปรับคนละ 4,000 บาท จำเลยที่ 2 ฐานลักทรัพย์ผู้อื่น จำคุก 6 เดือน ปรับ 5,000 บาท รวมจำคุกจำเลยที่ 2 มีกำหนด 12 เดือน ปรับ 9,000 บาท จำเลยที่ 1 และที่ 3 ให้การรับสารภาพฐาน ร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ส่วน จำเลยที่ 2 ทางนำสืบเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา กรณีมีเหตุบรรเทาโทษ เห็นสมควรลดโทษ ให้จำเลยที่ 1 และที่ 3 คนละกึ่งหนึ่ง ลดโทษให้จำเลยที่ 2 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คง จำคุกจำเลยที่ 1 และที่ 3 มีกำหนด คนละ 3 เดือน ปรับคนละ 2,000 บาท จำคุก จำเลยที่ 2 มีกำหนด 8 เดือน ปรับ 6,000 บาท ให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด คนละ 2 ปี แต่กำหนดเงื่อนไข การคุมประพฤติไว้ โดยให้จำเลยทั้ง 3 ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุก 4 เดือนต่อครั้ง ภายในกำหนดเวลา 2 ปี และให้จำเลยทั้ง 3 กระทำกิจกรรมบริการสังคม หรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติ และจำเลยทั้ง 3 เห็นสมควรเป็นเวลา 40 ชั่วโมง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 ให้จำเลยที่ 1 และที่ 3 ร่วมกัน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วม 10,000 บาท ให้จำเลยที่ 2 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ โจทก์ร่วม 40,000 บาท ค่าราชธรรมเนียมให้เป็นพับ ข้อหาอื่นและคำขออื่นให้ยก คืนรถยนต์ของกลาง ให้จำเลยที่ 1 จำเลยทั้ง 3 อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่พิพากษาลงโทษ จำเลยที่2ในความผิดฐานลักทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 เสีย คง ลงโทษ จำเลยที่2ในความผิดฐานร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่น หลังลดโทษแล้วจำคุก4 เดือนปรับ 2,666 บาท 66 สตางค์ ให้จำเลยทั้ง3ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน 10,000 บาท นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น ข้าราชการธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ มิได้โต้เถียงกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่า โจทก์ร่วมรับราชการเป็นทหารค่ายเสนานรงค์ ตามวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุในฟ้อง ขณะโจทก์ร่วมจอดรถยนต์บริเวณริมถนนปุณณกัน มีรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่รอริง 9364 สงขลาของจำเลยที่1มาจอดขวางหน้าแล้วจำเลยทั้ง3ลงจากรถคันดังกล่าว ตรงเข้ามาลุมทำร้าย โจทก์ร่วมมีบาดแผลบวมแดง บริเวณกกหูขวา ขมับซ้าย แผ่นหลังด้านซ้าย และบาดแผลถลอกบริเวณ หางคิ้วขวา ริมฝีปาก บนขวา ใต้ตาซ้ายแผ่นหลัง ด้านขวา ใช้เวลารักษาประมาณ 5 วัน ตามรายงานการตรวจ ชันสูตรบาดแผลระหว่าง ลุม ทำร้าย จำเลยที่2เอากระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ของโจทก์ร่วมไป และในคืนเกิดเหตุ จำเลยที่2คืนกระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ ให้แก่โจทก์ร่วมตามบัญชีทรัพย์ ถูกประทุษร้ายได้คืน ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยทั้ง3ฐานร่วมกัน ทำร้ายโจทก์ร่วมและลงโทษจำเลยที่2ฐาน ลักทรัพย์โจทก์ร่วม อีกกระทงหนึ่ง ให้จำเลยที่1และที่3ร่วมกัน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน 10,000 บาท กับ ให้จำเลยที่2ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน 40,000 บาท ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยทั้ง3ฐานปล้นทรัพย์และความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน จำเลยทั้งสามอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องโจทก์สำหรับ จำเลยที่ 2 ฐานลักทรัพย์ และให้จำเลยทั้งสามร่วมกัน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน 10,000 บาท โจทก์ฎีกา ขอให้ลงโทษจำเลยที่ 2 ฐาน ลักทรัพย์โจทก์ร่วม และชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมตาม คำพิพากษาศาลชั้นต้น คดี ในส่วนของ จำเลยทั้งสามฐานร่วมกันทำร้ายโจทก์ร่วมจึงยุติไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 9 มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของ โจทก์ ขอให้จำเลยที่ 2 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น เป็นเงิน 40,000 บาทเห็นว่า สิทธิ ในการอุทธรณ์และฎีกาในคดีส่วนแพ่งนั้น ต้องพิจารณาจากทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์และฎีกา เมื่อคดีนี้ ศาลชั้นต้นพิพากษาให้ จำเลยที่ 1 และที่ 3 ร่วมกัน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ร่วมเป็นเงิน 10,000 บาท ให้จำเลยที่ 2 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ โจทก์ร่วมเป็นเงิน 40,000 บาท จำเลยทั้ง 3 อุทธรณ์ว่า ศาลชั้นต้นกำหนดให้จำเลยทั้ง 3 ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้แก่ โจทก์ร่วม สูงเกินสมควร จำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ในคดีส่วนแพ่งจึง ไม่เกิน 50,000 บาท ต้องห้ามมิให้คู่ความอุทธรณ์ ในข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 224 วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 40 อุทธรณ์ของจำเลยทั้งสาม เป็นการโต้เถียง ดุลพินิจของศาลชั้นต้น เป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ต้องห้ามตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังกล่าว ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 9 รับวินิจฉัยให้ในส่วนนี้ จึงเป็นการไม่ชอบ และถือเป็นข้อที่ มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบ ในศาลอุทธรณ์ภาค 9 ต้องห้าม มิให้ฎีกา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 249 วรรคหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 40 ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่ 2 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 อนุ 1 วรรคแรก อีกกระทงหนึ่ง จำคุก 6 เดือน ปรับ 5,000 บาท ลดโทษให้ 1 ใน 3 แล้ว คงจำคุก 4 เดือน ปรับ 3,333 บาท 34 สตางค์ รวมกับโทษฐานร่วมกัน ทำร้ายร่างกายผู้อื่นตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 แล้ว เป็น จำคุกจำเลยที่ 2 มีกำหนด 8 เดือน ปรับ 6,000 บาท ยก คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 ในคดีส่วนแพ่ง ยกฎีกาของโจทก์ ในคดีส่วนแพ่ง สำหรับคดีส่วนแพ่งคงให้บังคับไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 ค่าราชธรรมเนียม ชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 40 การฟ้องคดีแพ่ง ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา จะฟ้องต่อศาลซึ่งพิจารณาคดีอาญา หรือต่อศาลที่มีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้ การพิจารณาคดีแพ่ง ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 224 ในคดีที่ราคาทรัพย์สินหรือจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ ไม่เกิน 50,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ห้ามมีให้คู่ความอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงเว้นแต่ ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีนั้นในศาลชั้นต้น ได้ทำความเห็นแย้งไว้ หรือได้รับรองว่ามีเหตุอันควรอุทธรณ์ได้ หรือถ้าไม่มีความเห็นแย้ง หรือคำรับรองเช่นว่านี้ ต้องได้รับอนุญาตให้อุทธรณ์เป็นหนังสือ จากอธิบดีผู้พิพากษาชั้นต้น หรืออธิบดีผู้พิพากษาภาคผู้มีอำนาจแล้วแต่กรณี มาตรา 224 วรรค 2 บทบัญญัติในวรรคหนึ่ง มิได้ให้บังคับในคดีเกี่ยวด้วยสิทธิแห่งสภาพบุคคล หรือสิทธิในครอบครัว และคดีฟ้องขอให้ปลดเปลื้องทุกข์ อันไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้เว้นแต่ ในคดี ฟ้องขับไล่บุคคลใดๆออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่า หรืออาจให้เช่าได้ในขณะยื่นคำฟ้องไม่เกิน เดือนละ 4,000 บาท หรือไม่เกินจำนวนที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา มาตรา 224 วรรค 3 การขอให้ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดี ในศาลชั้นต้น รับรองว่า มีเหตุอันควรอุทธรณ์ได้ ให้ผู้อุทธรณ์ยื่นคำร้องถึงผู้พิพากษานั้นพร้อมกับคำฟ้องอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้น เมื่อศาลได้รับคำร้องเช่นว่านั้น ให้ศาลส่งคำร้องพร้อมด้วยสำนวนความไปยังผู้พิพากษาดังกล่าวเพื่อ พิจารณารับรอง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 249 ให้ศาลฎีกาพิจารณาอนุญาตให้ฎีกาตามมาตรา 247 ได้ เมื่อเห็นว่าปัญหาตามฎีกานั้นเป็น ปัญหาสำคัญที่ศาลฎีกาควรวินิจฉัย มาตรา 249 วรรค 2 ปัญหาสำคัญตามวรรค 1 ให้รวมถึงกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ปัญหาที่เกี่ยวพันกับประโยชน์สาธารณะ หรือความสงบ เรียบร้อยของประชาชน อนุ 2 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายที่สำคัญขัดกัน หรือขัดกับแนวบรรทัดฐานของคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลฎีกา อนุ 3 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ ได้วินิจฉัยข้อกฎหมายที่สำคัญซึ่งยังไม่มีแนวคำพิพากษาหรือคำสั่ง ของศาลฎีกามาก่อน อนุ 4 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ขัดกับ คำพิพากษาหรือคำสั่งอันถึงที่สุดของศาลอื่น อนุ 5 เพื่อเป็นการพัฒนาการตีความกฎหมาย อนุ 6 ปัญหาสำคัญอื่น ตามข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา มาตรา 249 วรรค 3 ข้อกำหนดของประธานศาลฎีกาตามวรรค 2 อนุ 6 เมื่อได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา และประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ให้ใช้บังคับได้ มาตรา 249 วรรค 4 ในกรณีที่ศาลฎีกามีคำสั่ง ไม่อนุญาตให้ฎีกา ให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์เป็นที่สุด ตั้งแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษา หรือคำสั่งนั้น